Merry Christmas เย้
Merry Christmas
วันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญแบบยิ่งใหญ่มากเลยก็คือพี่นุ่นนั่นเอ
ยิ่งใหญ่อะไรใหญ่หน้า
ง ส่วนเราก็ได้พี่นุ่นมาอยู่ในช่องของเราแล้ว
น่าเล่นมากอ่ะ ก็แบบดูน่าสนุกก็เลยแบบพอน้องเจนนัดก็แบบเอาเลยเอาเลย วันนี้เราจะมาเล่น ice cream challenge นะคะ เล่นยังไงคะน้องเจน
คือเราจะต้องทายว่าไอติมนั้นนะคือรสอะไร คือเราจะปิดตากันนะคะ ใช้ผ้าปิดตาแล้วเราก็จะมีไอติมทั้งหมด 5 รสชาติ และก็แต่ละรสชาติเนี่ยเราก็มี 2 แท่งให้เราชิมพร้อมกัน แล้วเราต้องทายว่ามันคือรสอะไร คือเจนก็ไม่รู้นะว่ามันคืออะไร เพราะว่าเจนไม่ได้เป็นคนซื้อ พี่ลิกเนี่ยเป็นคนซื้อมาให้เอง ก็เลยแบบเฮ้ยลุ้นมากเลย มาปิดตาพี่นุ่น อันนี้เจนไม่ยอมแพ้
ปิดตาค่ะ
เจนพูดเลยอามา มองไม่เห็นแล้วนะพี่นุ่นเห็นอะไรไหม
ไม่เห็น
<laughs> มา เริ่มที่รสแรกกันเลยดีกว่า นี่คือเจนก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ารสอะไร เจนไม่รู้ว่าเขาจะหยิบประหลาดมาหรือว่าแบบ
อยากกินแล้วรอเร็วๆ
อ้าว
นี่นะคะคนเลือกไอติม ไหนใครถือใครโอ๊ย
นี่ค่ะ เออพี่นุ่น
มันละลายแล้วอ่ะ พี่นุ่นจับยัง
จับแล้วจับแล้วเอาไอติมจับให้ได้พี่ไม้
เราใช้มือจับ ดมแล้วกันดม
ดมแล้วมันจะได้กลิ่นไหมล่ะ
เฮ้ย
คุ้นอ่ะ
เออคุ้นๆเหรอนะหน้าตาไงวะ ต้องเรียนให้หมดตั้งแต่ต้น ต้องเรียนตั้งแต่ปลายเลยพี่นุ่น เฮ้ยมันคืออะไรวะ ทีมงานเคยเห็นไหมคะ
ทีมงานก็ไม่ช่วยกูเลย
เออทีมงานเงียบมากเลยอะได้ไหมอะ
หาใบว่าเป็นตัวการ์ตูน
อ๋อ รู้แล้วเจนว่าเจนเคยกินเว้ย เจนเคยกินเว้ยพี่นุ่นรู้ยัง
ยัง
เก็บว่าใช่เว้ยรสชาติมันเลยแย่ๆเว้ย <laughs> 3 2 1 ไอติมดอลลี่
ไม่รู้ <laughs>
ใช่ไหมเปิดตา เย้ เรียนจะไม่เห็นเป็นดอลลี่แล้ว
อะไรวะ เฮ้ยไม่เคยกินมาก่อนในชีวิตแม่งไม่เห็นเหมือนเลย
เย้เจนก็ได้1คะแนน ได้
ทำยังไงดีของน้องเจนมัน
มันละลายอ่ะ
น้องเจนเอาแค่นี้ละกัน
อะไรอ่ะ
มันหา
<laughs> อันนี้เหลือแท่งเหรอ
มันเหลือครึ่ง ไม่มันยังเหลือครึ่งหนึ่ง
โอเคเหลือครึ่งนึง
โอเค
โอเคพี่นุ่น 3 2 1อะไรวะเนี่ย
อ่ะ
แหวะ
ช็อกโกแลตมากอ่ะ
ที่เขาแบบชอบแชร์กันว่าหน้าของมันอะกับ ในซองไม่เหมือนกันอะ
หน้าของมันและในซองไม่เหมือนกัน
เพชรป๊อป
แต่ของพี่นุ่นก็เหมือนนะ
รู้เหรอ ใช่เหรอ
นี่ก็จะเพชรป๊อปตลอดเลยช็อกโกแลตไมโล
มีแพนด้าอะ ไม่รู้มั่วมาก 1 2 3มีแพนด้า
มาต่อ พี่นุ่นนะ
ไม่รู้อ่ะ <laughs> ลิ้นจระเข้มากอ่ะ
รู้ได้ยังไงอะ
เจนถูกอีกแล้วอ่ะ
มั่วมากเลยอะ
ของน้องเจนเหลือครึ่งแท่ง
เออนี่ขนาด ไม่ใช่นะเนี่ยเจนยังเดาได้เลยอะแต่เจนไม่เคยกินนะ
น่ากลัวแพนด้าเหมือนผีเลยอะ ดูฝั่งนี้ดิ ทำไมไม่เอาแมกนัมอะไรอย่างนี้มาจะทายถูกเลย
เออนั่นดิ
โหไอติมแบบเด็กน้อยมาก
นุ่นไม่ยอมใช่ไหม
เรามาต่อกันดีกว่าเหลืออีก3 อัน
ตอนนี้ เจน2คะแนนแล้ว
รู้สึกอายยังไงไม่รู้
แอบดม
อุ้ย
เฮ้ย มีเสียงด้วยอะ
แมกนัมแหละของเจน
แมกนัมที่รสชาติแบบ ไม่ใช่แล้วพี่ไม่เคยกินแมกนัม แมกนัมช็อกโกแลตไฮโซกว่านี้
เหรอ
อนันดาเวลาเขากัดมันจะกรุบกรุบกรุบอันเนี้ยอันนี้มันแครก
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวนะทุกคนจะกลัวเสื้อเลอะ
อันนี้เป็นไอติมไมโล ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
เคลือบช็อกโกแลต
เคลือบช็อกโกแลต
แล้วก็มีถั่วกรอบๆ
ไม่มีทางทายชื่อได้อะ
โอ้เจนแบบ
ยากมากอ่ะพี่ฤทธิ์นี่เลือกไอติมมาฆ่านุ่น nobluk เลย
อันนี้ไม่น่าทายได้อะ
เออเฉลยมา
เออเอาละ
เฉลยดีกว่าตอบไม่ได้แน่นอน
โอเค
โอ้โห
ไอติมอะไรก็ไม่รู้
ช็อกป๊อปไปอีกคือเกิดมานอกจากไม่ชอบกินช็อกโกแลตแล้วอ่ะ ไอที่ได้มาก็แทบจะมีแต่ไอติมช็อกโกแลต
เลอะหมดเลยอ่ะ คือตอนเจนเลอะมากอ่ะ
มาอันต่อมากันเลยดีกว่า
มาอันต่อไป
ไอติมไม่คอยเราเลย
ตอนนี้กี่คะแนนนะคะพี่นุ่น
เจน2ค่ะพี่นุ่น0ค่ะ
ไอติมวัยเด็กพี่นุ่นรสนี้เจนมีความรู้สึกแล้วว่านี่เป็นไอติมวัยเด็ก
มา
จริงเหรอ
ใช่
เจนเด็กกับพี่นุ่นเด็กมันก็ไม่เหมือนกันนะ
โอ้ย
คนละเจนนะเว้ย ไอติมมะนาว ใช่ปะวะ แท่งเขียวๆที่เคลือบข้างนอกขาวๆอะ
ไอติมมะนาวใช่ แท่งเขียวๆที่ข้างนอกขาวๆคืออันไหน
แล้วข้างในมีแยมๆมะนาวเลมอน แผล
ยากอ่ะเออ
ทำไมเขาเลือกไอติมมาให้มัน
เออใช่
นะ มันไม่ได้เลือกให้เราทายถูกใช่ไหม
ตอบไม่ได้
นั่นดิ
คนเลือกนี่มันอะไรเนี่ย
อ้าว
นี่นะคะคนเลือกไอติม
เดี๋ยวจะเลือกให้แบบว่าให้ทายไม่ได้
ไม่เคยกินอ่ะ
เฮ้ย
ถูกนุ่นตอบถูก
อ๋อไอติมลาย พี่นุ่นตอบถูก
อืมถูก
พี่นุ่น1คะแน
เย
น
้
ใครตอบข้อสุดท้ายได้คนนั้นชนะไปเลย
อ่า โอเค
คนไหนตอบข้อสุดท้ายได้ชนะไปเลย
ข้อสุดท้ายไอติมนมเหลวต้องใช้มือรองค่ะ
เอาหรอเอามืออะ
เจนต้องกิน
น้องเจนต้องปิดกินจากถุงแล้วอะ น้องเจนต้องแบบท่านี้แล้วอะ
น่าสงสารน่ะ
ต้องท่านี้ถือขึ้นอีกขึ้นอีกสูงอีกโอเค
เฮ้ยนี่มันไม่เหลือไอติมให้กินแล้วพี่นุ่น
จริงเหรอไหนขอดู
มันไม่ใช่ไอติมเว้ย
มันละลายแบบ
อ้าว
ไหนของพี่นุ่นอยู่ไหน
เลอะ
เลยอ่ะ
กินเลยใช่ไหม
อ่ะ5 4 3 2
อะไรวะเนี่ย โอวัลตินเหรอ
แต่ถ้าวันเนี้ย
หนูไม่ได้หนูรู้สึกหนูไม่ได้กินไอติมว่ะ
ง่ายที่สุดเลยนะอันเนี้ย
ถ้าอันเนี้ยตอบไม่ได้นะพี่นุ่นพี่นุ่น
โอวัลติน
อันเนี้ยง่ายสุด
ปีเดียว
หนูรู้สึกว่าหนูไมโลพี่นุ่นตอบก่อนนะยังไม่ทันได้นับเลย
ไมโล
จะรู้สึกเจนเหมือนกินอาหารหมา
อะ
อันนี้นุ่นตอบไหมอ่ะ
ไมโลไมโลเพราะว่ามันมีเส้นคาดคาดไอติมอยู่ด้วย
ไมโลเหมือนกัน จากกลิ่นและรสชาตินั้น
เฮ้ยอ่ะเปิดตา
ไมโล
เฉลยค่ะ
เลอะด้วยอ่ะ
ไมโล
เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้แล้วอ่ะ
เออมือหนูไม่เปิดไม่ได้เหมือนกัน
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
ช่วยเถอะ please
ได้ปะได้แล้วได้แล้วได้แล้วค่ะ
เย้
เย้
เห็นสีก็รู้ทันทีเลยว่า
เลอะมาก <laughs> อ๋อมันคือไมโลอันนี้เหรอที่เป็นคาดๆแล้วก็มีนมตรงกลาง
อ่า ใช่อร่อย
เอออร่อยดี
แต่ว่าต้องกินแบบตอนที่มันไม่ละลายนะ
ใช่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 
ถ้ามันละลายแล้วมันจะเหมือนอะไรคะเจน
อาหารหมา
<laughs>
โอ้มือเลอะแบบ
มากอ่ะ
ลิปสติกแบบหนูกินลิปสติกตัวเอง
เจนชอบรสไหนที่สุดคะ
ชอบรส ที่มันเป็นเขียวๆอ่ะ
เออรสลาย
เขียวๆอร่อย
โซ
รสลายอร่อย
อะไรนะ
โซเลโล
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 เออ
อร่อยอร่อยเคย
เกิดมาเพิ่งเคยกินเหมือนกันแต่ว่าชอบรสชาติไอติมเปรี้ยวๆไม่ค่อยชอบแบบพวกช็อกโกแลตไมโลอะไรอย่างงี้เท่าไหร่
เออเพิ่งเคยกิน แล้วที่ไม่ชอบที่สุดอ่ะพี่นุ่นไม่ชอบอะไรดอลลี่ปะดอลลี่แปลกมากเลยอ่ะคือดอลลี่มันแบบ
ตาโคตรเพี้ยนเลยอ่ะ
รสชาติมันเหมือนเป็นนมแบบนมบูดเหรอ
อืมใช่มันแบบรสแบบประหลาดมากอ่ะ
<laughs> นมเปรี้ยวๆแต่ก็แล้วแต่คนบางคนอาจจะชอบก็ได้เนาะ
มันก็ไม่เปรี้ยวนะมันเป็นแบบหวานแปลกๆอ่ะหวานปลอม
เออหวาน หวานเมื่อกี้เราก็ถือว่าตอบได้ทั้งสองคนเลยไมโลทั้งคู่เราก็ถือว่าชนะทั้งคู่
ๆเย้
เย้
ให้ชนะเฉย
ให้ชนะทั้งคู่เลยก็ขอบคุณพี่นุ่นจริงๆที่แบบว่ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้แต่ก่อนที่เราจะไปกันอย่างที่เจนบอกไว้แล้วนะว่าเจนจะมีการแจกของ
<laughs> ค่ะ
Giveaway ทั้งเดือนนี้เลยวันนี้นะคะพี่นุ่นก็จะมาช่วยแจกด้วยแต่เจนเตรียมของไว้แล้วก็คือนี่เลยจะแจกให้เพื่อน
ดีใจเหมือนได้เอง
ให้พี่นุ่นเป็นคนแกะ
โอเคได้เลย
ให้พี่นุ่นเป็นคนแกะค่อยๆฉีกอะไรเงี้ย
กล่องน่ารักอ่ะ
นี่คือแบบ DIY มากเลยอะ magazine เพราะว่า
แต่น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 แต่
ไม่ได้ซื้อที่ห่อมา
น เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
แจกให้กับเพื่อน
อยากได้บ้าง อยากได้บ้าง
ดูข้างในซะก่อนดูข้างในซะก่อน
แต่
ต้องเรีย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 ง
อยากได้อ่ะ
ให้คนละแท่งดีหรือว่าให้ทั้งหมดเลยดีพี่นุ่น
ทั้งหมดดีกว่ามันดูแบบ
ทั้งหมดใช่ไหมอลังการก็จะแจกให้เพื่อนหนึ่งคนนะคะแต่กติกาเนี่ยง่ายแสนง่ายเลย
แค่เพื่อนๆต้องกด follow Instagram ของเจน subscribe YouTube Channel ของเจน แล้วก็กด like Facebook Fanpage ของเจนค่ะ
ไปเข้าไปที่ Facebook Fanpage ของเจนนะคะแล้วก็หารูปรูปนี้รูปที่เจนถ่ายคู่กับพี่นุ่นรูปนี้เลยนะคะ แล้วก็กดแชร์ค่ะ พอกดแชร์เรียบร้อยแล้ว ก็เขียนคอมเมนต์ลงมาด้านล่างพร้อมใช้ #Janemas แล้วก็ Janemakeup Giveaway ค่ะเจนก็จะให้1คนไปเลย
เย้ Facebook เจนชื่ออะไรคะ
Janemakeup ค่ะ เจนเว้นวรรคแล้วก็ Makeup
ง่ายมากก็ชื่อเหมือน Channel YouTube เลยเนาะก็ไปกดดูเลยนะคะ
ใช่
เดี๋ยวจะพลาดอันนี้ เพราะว่าเดี๋ยวพี่นุ่นจะเอาไปใช้เอง
ใช่ถ้าไม่มีใครเล่นนี่จะให้พี่นุ่นเลยนะ
ใช่ พี่นุ่นอยากได้มาก
แต่เรายังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะว่าเราจะมีอีกคลิปหนึ่งที่อยู่ในช่องพี่นุ่นนั่นเอง ถ้าอยากจะติดตามนะคะ ก็อย่าลืมไปกดดูที่ช่องพี่นุ่นนะคะแล้วเรื่องอะไรกันเอ่ยช่องนั้น
เราจะแบบทายขนมกัน อันนี้ทายไอติมและอันนั้นก็จะเป็นของคาวบ้าง
ขายขนมใช่ค่ะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากพลาดนะคะ ยังสนุกไม่จบ ไปดูต่อที่ช่องพี่นุ่นได้เลยค่ะ วันนี้เราสองคนต้องขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย